สวัสดีค่ะเจอกับช่อง Encourage Channel เช่นเคยวู้ฮู้วันนี้จะมาแต่งในโซนห้องนอนกัน ไปกันเลยค่ะ แล้วก็จะใส่เตียงนอนลงไปนะคะ ก็กับตู้ตอนนี้นะคะ น้องของเราที่อยู่ในเกมตัวค่ายบอกก็กำลังไปหาของอยู่นะ นี่พอเราเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใช้เป็นอันใหญ่เลย วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นไปเอาเก้าอี้มาค่ะ เก้าอี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไฟค่ะ ทำเป็นไฟนี้นะ แล้วเราก็จะมีไฟติดไว้หัวนอน แล้วก็มีการตกแต่งนิดนึงนะคะเพื่อความสวย ต่อไปเราก็จะใช้เป็นพื้นถาดรองค่ะ แล้วก็ใช้นี้ด้วย พอใกล้เสร็จแล้วนะเราก็ยังเหลืออยู่ น่าจะเป็น ต่อไปนะเราก็จะใช้เป็นอันนี้ ไว้ทิ้งก่อน นี่ เอาไว้ตกแต่งห้องอีกแล้ว ห้องเราต้องสวยค่ะคน ไม่สวยไม่ได้เด้ออยู่ไม่ได้ ที่เราอันนี้ไว้ นี่เราก็ใช้อันนี้ไว้ เราใช้ไฟไว้ตรงนั้นแล้วเราก็จะใส่ นี้ไว้นี้ ก็สีสุดท้ายนั่นก็คือสีเขียวตกแต่งห้องเราสวยนะ ห้องเราก็แบบต้องมีของแบบเอาไว้เล่นจุกจิกจุกจิกหน่อยนะ นี่แบบเป็นที่เล่นอะไรแบบเนี้ยเอาไว้เล่นๆอ่ะ ให้สนุกสนุกอ่ะ แล้วต่อไปนะเราก็จะวางเป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นก็เนี้ยแหละค่ะ ถ้าใครอยากให้เดี๋ยวมันมืดเนาะเอ้ยลืมค่ะทุกคน เราลืมอีกอย่างหนึ่ง เราจะใส่ทีวีนี้ลงไปด้วยแม้จะไม่เห็นเราก็ใส่ ว่าอะไรไหมมันจะเดินเนี่ยเวลานอนเราก็ต้องมีดูทีวีก่อนนอนอะไรด้วยอ่ะ โอเคไหมคะ โอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราจะให้น้องมานะคะ น้องผึ้งนั่นเอง น้องผึ้งเรามาแล้ว เรามาตกแต่งห้องกันดีกว่าเลยค่ะ นี่จะเป็นเสื้อ เราก็ใส่ไว้ในล็อกนี้นะคะล็อกตรงกลางเลย ตุ๊กตา ก็ วางไว้ค่ะ ตุ๊กตาจะมี2ตัวนะแต่ว่าอยู่ ล็อกเดียวกัน มันก็มีเป็นกระเป๋า วาง แล้วก็มีกระเป๋าอันหนึ่ง แล้วก็มีเป็นโทรศัพท์ แล้วก็มีเป็นหนังสือ น่าดีกว่าเลยเอาวันนี้แยกกัน ไอ้ไฟนี้นะแล้วก็จะตกแต่งห้องตรงนี้ แล้วตกแต่งเสร็จแล้วนะคะห้องนอน เราต้องไปเอาของมาอีกสิเดี๋ยวเราไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วไปเอาของมากันเลยค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลยค่ะไปกัน อันนี้เราก็จะบอกไว้เลยนะว่าเกมนี้ชื่อว่าเกม Toca Life World นะคะ นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงกลางเลย พอเราเข้าไปแล้วเราก็จะไปเอาของอะไรมาแบบตกแต่งบ้านเราอะเนาะทุกคนทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วอะเนาะ ถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้ว มา ไปเอาของกันดีกว่าจ้า เราต้องการสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอะไรดีนะ เอา ไม่เอาอันนี้ เรานั้นเอาอันนี้ไปกัน เอาอันนี้ไปกัน ไปกันเลย นี่นะ จะเอาดีไหม ไม่เอาดีกว่า เราจะเอาเป็นเตียงนอนแล้วก็เจ้าแมวตัวนี้แล้วกัน แค่นี้แหละไปเลย น้องแมว เราจะไปด้วยกัน เรามีพัดลมด้วยเด้อไม่ต้องร้อนอะไรขนาดนั้น ไปกัน ขอโทษค่ะ ขอโทษเราเผลอเอาเก็บเอาออก ต่อไปนะเราก็จะเอาคอมอยู่ไหน นี่ไงคอมใส่ลงไป แล้วก็ใช้มือถือนะคะมือถือไหนก็ได้นะส่วนพี่จะสีทอง พอเราได้แล้วนะเราก็จะเอาอย่างอื่นอีกเนาะจะเอาอะไรดีทุกคน ไม่ลืมเลยอาหารสัตว์เอาไปด้วย อาหารสัตว์เอาไปเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นของเล่นให้น้องแมวนี่เป็นลูกบอล ลูกบอล โหใหญ่มาก แล้วเรา ส่วนใหญ่เราจะชอบเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ก็เอาสัตว์ไปอีกตัวน่าจะใส่ไม่พอแล้วแหละใส่นี้เถอะ เฮ้ย เราเนี่ยก็เอาของมาเยอะแล้วเรานั้นกลับบ้านกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ลาลา จะไปดูกันว่าบ้านเรานั้นจะสวยมากแค่ไหน เข้าไปที่บ้านกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน มาถึงบ้านแล้ว ใครอยากให้ตกแต่งห้องอะไรอีกก็บอกนะคะ เหลืออีก3ห้องนะ ห้องเรานั้นต้องห้ามโลก จะต้องมีพัดลมสายไปสายมาตลอด แล้วห้องเรานั้นจะต้องมีสัตว์เลี้ยง มีอาหารแมวด้วย อาหารแมวส่วนใหญ่เราจะวางไว้ตรงนี้ละกัน ไม่ต้องเอาอาหารแมวมาดีกว่าทุกคนไม่เอาละ แล้วต่อไปจะเป็นมือถือนั่นเอง มือถือก็จะเรามี2เครื่องเลยนะฮะไอ้ มือถือเราอยู่ข้างในนี้ไม่ได้ คอมเราก็วางไว้ตรงนี้ น้องแมวเรามากับ ที่นอนนะคะ แต่ เราใช้ที่นอนนะเราจะต้องมีเป็นโต๊ะให้เราจะต้องมีเป็น ถาดรองด้วยถาดรองของน้องต้องสวย และสีนี้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือน้องจะเข้าไปอยู่ข้างในตรงนี้เลยนะคะโอเค ไปเร็วน้องแมวนะคะ น้องแมวเราก็จะอยู่ข้างใน แบบนี้ นี่คือลูกบอลของน้องเอาไว้เล่นนะฮะ โอเค เอ๊ะมันใส่ไม่ได้สักทีทุกคนเราเอาเสื้อผ้าไว้ตรงนี้เถอะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะเราก็จะเอากล่องทิ้งไปเลย ว้าวห้องนอนของเรานั้นสุดหรูไปเลยจริงๆจะต้องอยู่ได้สบายเชื่อ ถ้างั้นเราจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันค่ะทุกคน ถ้างั้นวันนี้ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้างั้นก็จบคลิปเลยละกันบ๊ายบายค่ะขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจะให้สร้างห้องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ไปแล้วค่ะไปอยู่ห้องนอนใหม่ของเราแล้วบ๊ายบาย